ไผ่สีทอง เรียบร้อยหรือยังต่างน้ำตอบ ปัจจัยกลางเข้าเดือนนี้
ไผ่สีทองครับพี่น้องครับ มากหน่อยสมัยโปรดติดตามนะครับไผ่สีทอง
อาเจนเอาคุยกัน
อันนี้เป็นไงไม่ขอด้วยกันเด้อ เดี๋ยวมันจะไปเบิร์เจ้าสัวได้บ่ายทำก่อน
เอามาคุยนะครับคุยกับปัจจัยของกลางนะครับปัจจัยของกลางให้เรียบร้อยนะครับ
ไผ่สีทอง
ไว้เบิ่งไว้เบิ่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงขออีกสิบวิสุดท้ายขออีกสิบวิ เพื่อ พอจะเอาอีกแล้ว
ครับไผ่สีทองครับ
มาคุยกันอีกทีนึงไหม ปัจจัยกลางบ่ออกนะครับปัจจัยกลางบ่ออกได้
ครับสุดยอดครับพี่น้องครับไผ่สีทองครับ สวยงามมากๆครับ เบิ่งยอดเบิ่งข้อแล้วครับพี่น้องครับสุดยอดของกันครับ
เรือไล่จากวลินโพเจริญจากคนกับสุฐานเรียบร้อย
เอาควรมาบังแล้วครับพี่น้องตามได้นะครับผม
ป่า ไทยสี